สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะแอดก็นำสูตรห้องรวยมาฝากนะคะเป็นสูตรสองตัวบนนะคะวันที่หกเดือนแปด หกห้าเป็นวันนี้เลยนะคะแอดนำมาทั้งหมดสิบเอ็ดรอบนะคะทุกคนเล่นหนึ่งบาททุนห้าสิบหกบาทต่อรอบนะคะกำไรสามสิบสี่บาทต่อรอบนะคะเล่นสิบบาทนะคะทุนห้าร้อยหกสิบบาทกำไรสามร้อยสี่สิบบาทต่อรอบนะคะแอด จะสูตรที่แอดจะให้วันนี้นะคะทุกคนดูไปพร้อมกันเลยนะคะ ก็คือ หน่วยล่างนะคะบวกสี่ คงที่อันนี้คือสูตรนะคะ อ่ะนี่นะคะ บวกสี่แบบนี้นะคะแล้วก็นำหกบวกสี่นะคะ หกบวกสี่เลยนะคะเท่ากับสิบ ได้สิบแบบนี้เราจะใช้แค่ตัวหลังนะคะก็คือเลขศูนย์นะคะ ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดสองตัวบนนะคะ ทุกคนน่าจะวินมัดเลขเป็นนะใช่ไหมคะแอดเคยสอนไว้แล้วนะคะ ทุกคนลองไปศึกษาดูนะคะว่ามัดเลขยังไงนะคะอย่างเช่นอันนี้เรามัดสองตัวบนนะคะ อ่าผลออกรอบที่สิบหกผลออกเจ็ดหกสามเจ็ดศูนย์นะคะหกสามนะคะมีหกแล้วก็มีสามนะคะอันนี้ก็เข้าทุกคนกดสองตัวบนอย่าลืมกดกลับเลขด้วยนะคะ อันนี้ก็คือหกกับสามนี่ก็เข้านะคะ ถ้าแอดเล่นสิบบาทแอดก็จะบวกกำไรไปสามร้อยสี่สิบบาทแบบนี้นะคะทุกคน อ่าต่อไปค่ะก็นำศูนย์บวกสี่นะคะศูนย์บวกสี่คงที่ก็เท่ากับสี่เราได้สี่แบบนี้แล้วก็นำสี่ตั้งเลยนะคะเราก็นับเพิ่มนะคะห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ หนึ่งนะคะให้ได้แปดตัวแบบนี้นะคะ อ่ะในรอบที่สิบแปดนะคะ ผลออกศูนย์ สี่ เจ็ด ศูนย์ ห้า สี่ เจ็ดมีไหมคะสี่ เจ็ด มีเลขสี่ก็เลขเจ็ดแสดงว่ารอบนี้ก็เข้านะคะแอดก็จะบวกไปสามร้อยสี่สิบบาทนะคะสำหรับทุนเล่นรอบละสิบบาทนะคะใครมีงบน้อยก็เล่นตามงบนะคะทุกคนในรอบถัดไปค่ะก็ห้าบวกสี่ ห้าบวกสี่นะคะ ห้าบวกสี่เท่ากับเก้าเราได้เก้าก็นำเก้าตั้งนะคะศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกแบบนี้นะคะในรอบที่ยี่สิบเก้าผลออกสอง สอง หก หนึ่ง สาม สอง หกนะคะมีสองแล้วก็มีหกแสดงว่ารอบนี้ก็เข้านะคะสามร้อยสี่สิบบาทเราก็บวกไปนะคะในรอบถัดไปค่ะก็คือนำสาม บวกกับสี่คงที่แบบนี้นะคะสามบวกสี่เท่ากับเจ็ดได้เจ็ดนำเจ็ดตั้งนับเพิ่มให้ได้แปดตัวก็แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่แบบนี้นะคะทุกคนอ่ะในรอบที่สามสิบผลออกเก้า สาม แปด ห้า หก สาม แปดนะคะเรามีสามกับแปดไหมคะมีนะคะนี่เลขสามเลขแปดนะคะทุกคนอันนี้ก็บวกไปสามร้อยสี่สิบบาทนะคะ อืม อ่ารอบถัดไปค่ะหกบวกสามใครดูจนจบก็จะรู้นะคะว่าเข้ากี่รอบหลุดกี่รอบนะคะอ่ะ หกบวกสามเท่ากับเก้านะคะใช้เก้าตั้งเราก็นับเพิ่มนะคะ แบบนี้นะคะ เราก็ไปดูผลในรอบที่สามสิบเอ็ดรอบที่สามสิบเอ็ดผลออกเจ็ด ห้า แปด หนึ่ง เก้า ห้า แปดมีไหมคะรอบนี้หลุดนะคะแอดก็จะลบห้าร้อยหกสิบบาทนะคะรอบนี้ไม่มีเลขแปดนะคะรอบถัดไปค่ะเก้าบวกสามคงอ่ะ แอดทำผิดนี่ค่ะทุกคนมันต้องบวกสี่ใช่ไหมคะสี่คงที่อ่ะโทษทีค่ะก็จะเข้ากับสิบ อ่ะเท่ากับสิบนะคะทุกคนตัดเลขเก้าออกแล้วก็เพิ่มเป็นเลขเจ็ดนะคะมันก็หลุดอยู่ดีนะคะเพราะว่าไม่มีเลขแปดนะคะโทษทีนะคะทุกคนอ่ะเก้าบวกสิบอ่ะเก้าบวกสี่เท่ากับ สิบสามแบบนี้นะคะใช้เลขหลังนะคะคือเลขสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์แบบนี้นะคะให้ได้ทั้งหมด แปดตัวนะคะทุกคนถูกไหมแปดตัว อา ในรอบที่สามสิบสองผลออกเก้า ศูนย์ สาม หนึ่ง เก้า ศูนย์ สามมีไหมคะมีเลขศูนย์นะคะแล้วก็เลขสามด้านหน้าก็บวกไปสามร้อยสี่สิบบาทนะคะทุกคนทุกคนดูไปพร้อมแอดนะคะเผื่อแอดทำผิด <laughs> อ่าต่อไปนะคะก็ยกเก้านะคะบวกกับเลขสี่ของที่เก้าบวกสี่เท่ากับสิบสามเหมือนเดิมนะคะใช้เลขชุดเดิมค่ะคือสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ก็นำเลขที่เราหาได้นะคะนำไปแทงในรอบที่สามสิบสามนะคะแทงสองตัวบนสองตัวกลับนะคะผลออกสามศูนย์หก เก้า เก้านะคะศูนย์หกมีไหมคะ มีศูนย์นะคะแล้วก็มีหกรอบนี้เข้าก็บวกไปสามร้อยสี่สิบบาทแบบนี้นะคะในรอบถัดไปค่ะทุกคนในรอบถัดไปเราก็นำเหมือนเดิมค่ะเก้าบวกสี่ นำเลขเก้าลงมานะคะ บวกสี่ เท่ากับสิบสามเหมือนเดิมนะคะแล้วก็ใช้ เลขสามแล้วก็นับเพิ่มให้ได้แปดตัวพอได้แปดตัวเราก็นำไปแทงในรอบถัดไปนะคะรอบที่สามสิบสี่ผลออกห้า เจ็ด สาม สาม สอง เจ็ด สามมีเลขเจ็ดแล้วก็เลขสามรอบนี้เข้านะคะ เราก็บวกกำไรที่เราตามที่เราเล่นนะคะ อ่ะ รอบถัดไปค่ะก็คือยกสองลงมาบวกกับสี่คงที่สองบวกสี่เท่ากับหกนะคะนำหกมาตั้งหกนับเพิ่มเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม แปดตัวก็นำไปแทงในรอบถัดไปเลยรอบที่สามสิบห้านะคะผลออกหก สี่ สี่ สอง สอง อ่า สี่ สี่นะคะอ่ารอบนี้ไม่เข้าแอดก็ ติดลบไปนะคะในรอบถัดไปค่ะทำเหมือนเดิมค่ะยกสองลงมาบวกสี่คงที่ สองบวกสี่เท่ากับหกนะคะหก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สามแบบนี้นะคะทุกคน อ่ะในรอบที่สามสิบหกนะคะทุกคนตรงนี้นะคะรอบที่สามสิบหกเป็นรอบสุดท้ายนะคะผลออกห้า สาม เจ็ด แปด ศูนย์นะคะ แปด ศูนย์รอบนี้ก็เข้านะคะก็บวกไปสามร้อยสี่สิบทั้งหมดมีสิบเอ็ดรอบเราเล่นทั้งหมดสิบรอบ เราหลุดทั้งหมดสองรอบแสดงว่าเราเข้าเก้ารอบนะคะ ก็ได้นะคะ อันนี้คือกำไรเนาะเดี๋ยว เสียนะคะ มีทั้งหมดสิบรอบเนาะที่เราเล่นสิบรอบได้แปดรอบ เสียสองรอบ เสียก็คือรอบละห้าร้อยหกสิบได้กำไรรอบละสามร้อยสี่สิบถ้าได้มาได้มาเก้าร้อยบาทแบบนี้นะคะ แปดร้อยคูณเก้า แปดร้อยคูณเก้า เจ็ดพันสอง เจ็ดพันสองกำไร สองเจ็ดสองศูนย์เสียห้าร้อยหกสิบคูณสอง ห้าร้อยหกสิบคูณสอง หนึ่งหนึ่งสองศูนย์แล้วก็นำกำไรกับเสียมาลบกันนะคะ เพื่อจะให้เหลือ เหลือยอดกำไรของเราจริงๆนะคะ ก็จะเท่ากับ หนึ่งพันหกร้อย บาท อันนี้ก็คือกำไรที่เราเล่นในสิบรอบนี้นะคะ แอดก็ขอฝากสูตรนี้ไว้ด้วยนะคะ อันนี้เป็นห้องรวยทุกคนสามารถนำไป test ห้องอื่นได้นะคะ ห้องอื่นเราก็นำสูตรนี้ไป test เลยค่ะ ถ้าเข้าประมาณ สองถึงสาม รอบเราก็เริ่มลองเล่นดูสักหนึ่งรอบนะคะ ถ้าเข้าก็สามารถเล่นต่อได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ